ภาพคน การแสดงอารมณ์บนใบหน้า การแสดงอารมณ์ทางใบหน้าก็คือการแสดงออกทางใบหน้า เป็นลักษณะทางกายภาพขององค์ประกอบใบหน้า เช่น สีผิว ริ้วรอย คิ้ว ดวงตา จมูก ปาก หรือลิ้น ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเพื่อสื่อสะท้อนความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องส่งเสียงหรือพูด หรือเราจะเรียกอีกอย่างได้ว่า สีหน้าบอกอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง อารมณ์ก็คือ ความรู้สึกนึกคิด การแสดงออก หรือสภาพจิตใจ ซึ่งมนุษย์ก็มีหลากหลายอารมณ์ หลากหลายการแสดงออกนะครับ เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างความสุข happiness ความสุขเป็นอารมณ์ที่มนุษย์นั้นชื่นชอบนะครับ มาดูกัน นี่อารมณ์แห่งความสุขก็จะเป็นการยิ้มนะครับ ซึ่งเส้นของบนใบหน้าเราเนี่ยดูที่จากมุมปากจะเป็นเส้นโค้งลงแบบนี้นะครับ อารมณ์ต่อไปครับ ก็คือ ความเศร้า ภาษาอังกฤษบอกว่า sadness นี่ครับลักษณะของใบหน้าที่มีความเศร้า ดูเส้นจากที่มุมปากได้ครับ ปากเราจะเป็นเส้นโค้งครับ แต่โค้งขึ้นแล้วลงครับ ถ้าจะวาดรูปที่มีความเศร้าของใบหน้าคนก็วาดลักษณะแบบนี้นะครับ อี ขยะแขยง คือ disgust เกลียดนะครับ มันคือความเกลียดเมื่อได้เห็นหรือนึกถึงสิ่งสกปรกน่ารังเกียจ นี่แหละครับ ลักษณะของขยะแขยงจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ต่อไปครับ ความรู้สึกอันนั้นคือความประหลาดใจหรือเซอร์ไพรส์ คือความงงงวยแปลกใจสงสัย ลักษณะใบหน้าของความประหลาดใจก็มีหลากหลายนะครับ บางครั้งก็มีเสียงว่าโอ้ my god นะไหมครับ หลากหลายเลยครับ ดูไว้นะครับ ความกลัว fear หมายถึงความหวาดกลัว ความกลัวนั้นก็มีสีหน้าลักษณะแบบนี้ครับ ความกลัวก็มีหลากหลายรูปแบบ เราต้องไปฝึกดูนะครับ ความโกรธ anger คือความไม่พอใจอย่างรุนแรง ทำให้ถึงกับทำร้ายกันได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของใบหน้าที่มีความโกรธ ดูเลยนะครับ สรุปนะครับ ในการวาดภาพคนนั้น เราจะต้องวาดภาพคนให้มีสีหน้าที่มีทั้งความสุข ความเศร้า ความขยักแขยง ความประหลาดใจ ความกลัว หรือความโกรธ เพราะสีหน้าเหล่านี้ เมื่อเราวาดลงบนภาพจะช่วยส่งเสริมให้ภาพของเรานั้น สื่อความหมายความรู้สึกของตัวละครในภาพได้ดี ทำให้ผู้รับชมผลงานของเรานั้นเข้าใจในสิ่งที่เราวาดได้ดีขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องนำไปฝึกนะครับ และเราจะวาดภาพคนได้ดีขึ้นและเก่งขึ้นครับ